ไหน แล้วเราจะไปดูช่องเราอย่างไร
นั่นน่ะสิ
ดูยังไงอ่ะ อ้าว นี่ไง ขึ้นแล้ว
อืม
ยอเยี่ยว แล้วก็แชร์ไปยัง Facebook
ได้เลยใช่ไหม
ไม่รู้เดี๋ยวดินลอง วันนี้พอไม่มีภาพปกเราเป็นหน้าตัวเองแล้วแปลกๆนะ
ก็ต้องทำภาพปก <laughs> ต้องหาภาพปกใส่ดิ
เฮดยอเยี่ยว
หาภาพอื่นภาพอะไรก็ได้มาใส่
นี่แหละเอาหน้าดึงคนดูเข้ามา
<laughs> เออตามนั้นไป
เอ๊ะ ดินด
ใช้หน้าตัวเองไปเหรอู
ดิ ขึ้นปะ
ส่งมาดิ
ดูให้เราหน่อย Facebook
เฟซเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฟซไอ้นี่อยู่ว่ะ
เดี๋ยวส่งลิงก์ให้
เฟซ stream อยู่
แชร์ยังไงนะ
จริง
ไม่ได้อะ ยอเยี่ยว
แชร์ในไหนมา
ขึ้นแล้วมั้ง ได้ปะส่งละ
ปึ๊บ ได้ขึ้นแล้ว
โอเค ไป
กด ได้ก็กด
สองคนดูอยู่ในขณะนี้ก็คือเรากับดิน
ใช่ มันจะได้ไอ้นี่ไหมเนี่ย ไปห้องปะ
ได้แหละ
เราไปเล่นป่าดีกว่ามั้ง
ได้หมด งั้นเราก็ต้องเปลี่ยนป่า
ไปป่ากัน ป่าน่าจะง่ายกว่า carry กิจกรรมของคนขี้เกียจ ยังไงมาครับ
It's your turn to ban.
เล่นตัวอะไรดีโบ๊ไปแล้ว
แบนอะไรอ่ะ แบนมาจาแล้วกันนะ
เออ บิลโล บิลโล
Your team's turn to pick. Your team's turn to pick.
อือหือ
แต่ทำไมหน้าจอ stream มันค้างอ่ะ
ค้างเหรอ
เออ ค้างปะ
ไม่ได้ ไม่ได้หันหน้าไปดูคอมอ่ะ
It's your turn to pick.
無知ですね。これこそあなたたちを支配する力なのです。
อืม ไม่ได้หันหน้าไปดูคอมเฮ้ยคนนี้เคยเอาไบรอนไปป่าด้วยเนี่ย เล่นซัพพอร์ต
เหมือนตัว Air Screen มันค้างไปแล้ว
พอแชร์เข้าไอ้ YouTube ใช่ปะ
อืม เหมือนมันไม่เล่นต่ออะ
เออไปเลย
ต้องอย่างไร หึ เหมือนเราอ่ะได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอะแต่ว่าเหมือนเกมมันค้างไปอ่ะ ดินลองกดเข้าดินลองกดเข้าลิงก์ใหม่
คือได้ยิน
ที่เราแชร์ให้ดูได้ปะ
แบบนึง ก็ได้นี่อ๋อแต่จอค้าง
อืมนี่มันค้างกับอะไร
เออจอค้าง
ได้ยิน